สวัสดีครับพายแมชชีน Channel ครับผม PMC ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ โรงเสาเข็มอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่บริษัทผมทำงานอยู่นะครับผมเนี่ย อันนี้ก็ เครื่องกดนะครับผมสามเครื่องนี่จอดอยู่นะครับผม ผมก็ประจำเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ สองร้อยสี่สิบตันนะครับผม เครื่องสองร้อยสี่สิบตันนะครับ diameter ยี่สิบสอง ถึงห้าสิบนะครับผม จับเสาเข็มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมหรือกลมนะครับผม แล้วก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบตันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบตันก็ ยี่สิบสองถึงสามสิบนะครับผม อันนี้ได้แค่สี่เหลี่ยมกับเข็มไอนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบตันจับเข็มกลมไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีหน้าหนีบนะครับ อันนั้น สี่ร้อยยี่สิบตันนะครับผม ที่อยู่ข้างกันนะครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์เดียวกัน อันนั้น diameter สามสิบห้า diameter สามสิบห้าถึง หกสิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลมหรือเข็มเหลี่ยมนะครับผม นะครับผม อันนี้แบรนด์เดียวกันครับ เพิ่งย้ายเข้ามานะครับผม ก็ จอดอยู่สามเครื่องนะครับตอนนี้ครับผม ก็ลุยงานอยู่อีกสองเครื่องนะครับ อันนี้ ยังไม่มีงานนะครับงานหมดแต่ของผมนี่รอ ของผมได้งานแล้วครับผมรอ ซีลประกอบ กระบอกขาเรียบร้อยแล้วผมก็ ไปทำงานแล้วนะครับผมอย่างที่บอกนะครับคลิปแล้วนะครับผม ได้กดเข็มสปัน ห้าสิบนะครับ หน้างานจะอยู่สุขุมวิทยี่สิบนะครับผม สร้างตึก ประมาณ หกถึงแปด ชั้นนะครับผมโดยประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ เอ่อที่ผมรู้เบื้องต้นคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวก็วันทำงานจริงเดี๋ยวผมยังไงก็เดี๋ยว แจ้งอีกทีนะครับผม จะยังไงนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ